นี่นะครับหน้าหน้าหมายของเรานะครับ บริเวณที่เราจะนั่งตกวันนี้นะครับผม
ตกไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม ระยะสามหกนะครับ นี่คือตะกั่วตะกั่วนะครับผม ตะกั่วพันกับ แกน คอตตันบัดนะครับผม
เล่นทุนรับนะ ปิมๆครับ
ถอนครับอืม อืมติดๆเลยครับ
ทุนมีอาการครับนะฮะ
ไหลลงครับ
สวัสดีครับผม มาพบกันอีกคลิปนะครับผม ตกปลายามเช้าครับวันนี้ วันนี้เดินทางมาที่ ชายแดนจังหวัดนครนายกนะครับ <laughs> มาที่คลองสิบหกนะครับผม นี่เรากำลังขับรถอยู่บนถนน เลียบคลองสิบหกนะครับเป็นถนนฝั่งตะวันออกของคลองสิบหกนะครับ เป้าหมายของจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราจะไปที่ คลองซอยยี่สิบสามนะครับคลองยี่สิบสามเนี่ยแยกออกจากคลองที่สิบหกนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนานา เป็นหมายเปิด จี พี เอส นะครับผมเช็คจาก เช็คจาก จี พี เอส นะครับเช็คจากดาวเทียมนะครับนี่เลยครับผมเลี้ยวครับ เป็นทางไปทุ่งนานะครับ อืม นี่แหละนะครับ หน้านี้เลยนะครับผม คิดว่านะครับ จะตกตรงข้าง ข้างสะพานนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวขอสำรวจหมายแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ก็สภาพเป็นคลองใหม่นะครับคลองน้ำเพิ่งขึ้นนะครับนั่นนะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ ตรงโน้นนะมีเรือดักข่ายนะครับ เรือมาเก็บข่ายครับ <laughs> เเขาเพิ่งลงข่ายไปเมื่อตะกี้นะครับน้ำยังเป็นฟองอยู่เลยครับ เอ้ยไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดินดูหมายก่อนครับ
นี่นะครับหน้าหน้าหมายของเรานะครับบริเวณที่เราจะนั่งตกวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จะตกที่ระยะสามหกก่อนนะครับเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับตกอยู่ข้างสะพานเลยนะครับ สะพานคลองยี่สิบสามนะครับ ส่วนตรงนู้นคือคลองสิบหกนะครับ ตรงนู้นเป็นแยกสามแยกเข้ามานะครับ เราอยู่ถัดเข้ามาประมาณร้อยเมตรนะครับผม โอเคนะครับ นั่งตกข้างๆสะพานเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวนั่งชิวๆได้แล้วครับตอนนี้ ครับลุงขยับไปอีกสักหน่อยก็ได้ครับ ตรงนู้นนะครับ ครับลุงแกกลับมาครับ ทีแรกนึกว่าแกไปไกลแล้วแกเลี้ยวกลับมาเฉยเลยครับ เออแล้วแกก็ถามว่าตรงนี้ไม่ได้ลงเบ็ดใช่ไหมหนู ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมอีกคลิปครับผม NAVA Channel นะครับผม วันนี้เราลุยหมายธรรมชาตินะครับ ที่คลอง ยี่สิบสาม นะครับ ตรงนี้คลอง ยี่สิบสาม ในเขตนครนายกนะครับผม เขตเชื่อมต่อกับลำลูกกาปทุมธานีนะครับผม จริงๆแล้วผมอยู่ลำลูกกานะครับ ก็ออกมาแต่เช้าครับผม ออกมาถึงหมายก็ ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับ ประมาณเจ็ดโมง เตรียมของเตรียมอะไรเสร็จก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่านะครับผม <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ มาเปิดหมายใหม่ สภาพหมายก็เหมือนกับน้ำเพิ่งขึ้นนะครับ เพิ่งขึ้นมาท่วมแนวชาย ชายตลิ่ง ตรงนี้ยังเป็นหญ้าใหม่ๆอยู่เลยนะครับ น้ำน่าจะขึ้นได้แค่ไม่กี่วันนะครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัว ก็มาลองนั่งดูก่อนนะครับผม มาเบรกเช้ากันครับ เอาล่ะนะครับนะนะ <laughs> การตกปลาครับผม เบรกเช้าก่อนครับ กาแฟร้อนๆยามเช้านะครับผม จัดกับ ของโปรดครับ ไข่ต้มนะครับ ครับ น้ำร้อนๆครับ ใส่ลงไป อืมควันด้วยนะครับ โอ้พระเจ้า หอมชื่นใจ อ่ะ จัดกันเลยครับผม นี่ครับ ขาวเหมือนไข่ปอกครับผม อืม นี่ ไข่ต้มต้องใส่กับซอสนี้ครับผม มันจะเด็ดครับ <laughs> อืม ที่สุดแล้วครับผม มีตัวไม่มีตัวไม่รู้นะครับวันนี้ <laughs> กินก่อนครับ อ่ะแนะนำชุดอุปกรณ์ครับผม ก็วันนี้ตกไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม ระยะสามหกนะครับ
Okay.
นี่คือตะกั่วตะกั่วนะครับผม ตะกั่วพันกับ แกน คอตตอนบัดนะครับผม สายเมน ใช้สายแปดปอนด์นะครับ ชิงหน้า นี่นะครับ ชิงหน้าใช้สายหกปอนด์นะครับ ตะขอ ใช้ทรงจินุนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผมตัวนี้ ทรงจินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผม ชิงหน้า ตามสูตรครับ ก็ยาวประมาณ นิ้วมือหนึ่งนะครับผม ยาวประมาณนี้นะครับ สองตะขอนะครับวันนี้ เหยื่อ เหยื่อที่ใช้นะครับผมก็เป็นเหยื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาบ้านเรานี่แหละนะครับผม วันนี้ก็ใช้ขนมปังนะครับ ผสมเหยื่อตกปลาแล้วก็เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับผม โอเค พร้อมแล้ว มาลงเม็ดแรกกันครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตามสูตรนะครับนะ หลังจากที่กินเสร็จนะครับ ไม่รู้ว่าเรากินอะไรนะครับ ล้างมือก่อนนะครับ ถูๆด้วยหญ้าชายน้ำนั่นแหละนะครับ ขี้โคลนขี้ดินอะไรก็ว่าไปนะครับ ก่อนจับเหยื่อนะครับ เพื่อไม่ให้ กิน อย่างอื่น ปนกับเหยื่อตกปลาของเรานะครับผม ส่วนวิธีการเกี่ยวนะครับ เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางได้บ้างนะครับผม วิธีการเกี่ยวของผมนะครับ ผมก็ เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับ ด้วยวิธีการ หยิบขนมปังมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ เหน็บ เหน็บตาเบ็ดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็บีบแบนๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม บีบแบบนี้นะครับ เหยื่อมันก็จะแบนๆ ขนมปังมันก็จะแบนๆนะครับผม ทั้งสอง ทั้งสองตาเบ็ดเลยนะครับ ทั้งสองตะขอเลยนะครับผม เหมือนกัน จับขนมปังมา แล้วก็บีบเข้าไปกับตาเบ็ดแบบนี้นะครับผม เล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ บีบเหยื่อใส่เข้าไปครับ ก็ วิธีการบีบเหยื่อนะครับ ก็จับจีบ นะครับ จับจีบบีบตูดอะไรก็ว่าไป นี่นะครับ วิธีการเกี่ยวของผมนะครับ ผมเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็จับจีบนะครับผม ตรงที่เป็น เอ่อ ตรงขอบที่เราบีบเนี่ยนะครับ ตรงที่แบนๆนะครับ มันก็จะค่อยๆละลายละลายนะครับผม สุดท้ายเหยื่อมันก็จะกองแล้วก็ข้างในก็จะเป็น ขนมปังแผ่นที่เราเกี่ยวไว้นะครับผม โอเค ไม้แรก ไปกันเลยครับ โอเคนะครับนะไม้แรกลงไปแล้วครับผม อาจจะไม่เห็นทุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมทุ่นให้ดูนะครับผม โอ้ค่อนข้างจะร้อนเลยครับวันนี้ อืม ไม้แรกมีถอนครับนะ เป็นไงบ้างครับลุง
ไม่ติดเลย แต่ถ้าไม่ถึงสิบตัวมั้ง
ปลาอะไรครับลุง
ปลาเล็กๆตัวอะไรเนี้ย
ปลาตะเพียนเหรอ
อืม
อ๋อ
ไม่ติด
ครับ
ตกปลาอะไร
นี่แหละครับตกปลาทั่วไปนี่แหละครับลุงไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างไม่รู้
อืม
มีปลาเปล่าคลองนี้ โอเคกลางร่มแล้วครับนะร้อนมากครับ ไม่ไหวครับ แดดสองหน้าพอดีนะครับ อ่ะมาลุยกันเลยครับ รอบนี้ถอยไกลไปนิดนึงครับเห็นแค่ปลายทุ่นโผล่นิดเดียวนะครับ ถอนครับโดนแล้วครับมานะครับ อืม มาแล้วครับแต้มแรกครับนะ <laughs> ตะเพียนน้อยครับน้อยจริงๆครับตัวเล็กจริงๆครับ <laughs> แต้มแรกเก็บก่อนครับปลาหมานนะครับ <laughs> ถือว่าหมานนะครับแต้มแรกมาแล้วครับ ก็สำหรับ ไม้ตายตะกั่ววิ่งเนี่ยนะครับอาการของทุ่นมันจะมีสองแบบนะครับนะ มันจะมีแบบถอน ถอนก็คือปลาปลาคาบ ตาเบ็ดเราครับคาบเหยื่อแล้วก็ลอยขึ้นนะครับยกขึ้นอันนั้นทุ่นก็จะ ค่อยๆถอนขึ้น แล้วก็จังหวะไหลครับไหลก็คือ ตะคือตะกั่วมันอยู่กับที่นะครับ ปลาคาบแล้วก็ปลาไม่ได้ยกนะครับไม่ได้ยกเหยื่อปลาคาบแล้วก็ ว่ายไปนะครับอันนั้นทุ่นก็จะจมนะครับ ถอนครับ มัวแต่ขี้โมอยู่ครับ <laughs> ทุ่นถอนนะเมื่อกี้ ปลาก็เล่นทุ่นอยู่นะครับ ตอดตอดครับถอน
โอ้โห
โอ้ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับนะ ว่าวหลายไม้แล้วครับ ตอดตึ๊ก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 แต่ไม่โดนครับ ทุ่นจมก็ไม่โดนทุ่นถอนก็ไม่โดนครับ ไปกันต่อครับนะ แดดก็แดดครับสู้ครับ สู้แดด สู้แดดสู้ฝนทนลมหนาว โอ้ยถอยเกือบจมครับรอบนี้ ปิ่มมากเลยครับ <laughs> ถอยไม่ลงที่เดิมครับถอยไม่แม่นครับ ครับเล่นทุนแล้วครับนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบจะวัดแล้วครับ ยังก่อนครับใจเย็นครับ ปึ๊บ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  ตอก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 ปล่อยให้เล่นกันครับปล่อยให้เล่นกันครับ ปล่อยให้เล่นกันครับ โดน
โอ้โดนแล้วครับนะ เฮ้ยมีไซส์ครับมีไซส์ เฮ้ยไซส์สวยครับไซส์สวย เอเดนมาแล้วตะเพียนไซส์งามๆนะครับ ว้าว นี่นะครับไม่เล็กนะครับตัวนี้ครับไซส์สวยครับ ขอขี้โม้หน่อยครับนี่นะครับไซส์ทอดนะครับไซส์งามๆนะครับนะนะ ไซส์ใช้ได้ครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ ไปต่อครับ โอ้ยไปไกลเกิน ต้องคอยดึงผักตบมาบังเงาสะท้อนแดดครับ ก็เป็นคลองที่ค่อนข้างจะ สงบหน่อยนึงครับเพราะถนนข้างบนนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีรถมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยมีรถบรรทุกมา เสียงก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เล่นแล้วครับ ต่อครับ ทุ่นขยมครับ ตอกตอก เห็นนะปลายหางทุ่นปิ่มๆน้ำนะครับ นะครับเล่นทุ่นแล้วครับนะปิ่มๆครับ
ถอนครับอืม เป็นตะเพียนครับกินถอนนะครับตัวนี้ รอบนี้โผล่เยอะครับ เขย่าแล้วตึกตึกตึกครับ ขยับอยู่ข้อสีหนึ่งครับ เหมือนทุ่นจะเดินครับ ทุ่นเดินครับ เดินนิดนิดครับ เดินนิดนิด ปึ๊บปึ๊บ ดูนะครับ คือตอดไม่ชัดครับนะ อืม
อืมติดติดเลยครับ โอ้ โอ้ย หลุดอีกแล้วครับนะเสียดายครับไม่ได้ใช้ได้อยู่นะครับ ติดล่มครับเมื่อกี้
โอ้ถอนหมดดอกแบบนี้ปลาน้อยครับ ปลาน้อยโฉบนะครับ ทุ่นมีอาการครับนะฮะ
ไหลลงครับ ตะเพียนครับผม
โผล่แค่ปลายหางทุ่นนิดเดียวครับ ไม้นี้ นะครับเล่นทุ่นแล้วครับนะ ทุ่นขยับครับ นะครับ ถอนครับถอนข้อสีหนึ่งครับ
ถอนแล้วก็ไม่โดนครับ แปลกมากครับ ลุงมาแล้ว
ได้ไหมครับลุง ตกปลาเกตครับ อ๋อตะพงตะเพียนอย่างนี้แหละครับลุง มีไหม มีบ้างครับนิดหน่อย มันจะไม่มีตอนลงมาเนี่ยนะครับ ค่อยๆจมลงครับ โผล่แค่ปลายหางนะครับ ปลายหางก็ตกครับ ครับเล่นทุนแล้วครับนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทุนเดินครับ แล้วก็ค้างครับ เห็นแค่ปลายหางนิดเดียวนะครับ นะครับถอนครับ อืม <laughs> กินแบบปลาหมอครับ ด็อกเตอร์ครับโอ้ยเกี่ยวข้างมานี่ครับ ทุ่นเดินครับ ถอยเป๋ซ้ายเป๋ขวาครับ โอ้แค่ปลายหางนี่แหละครับ เล่นทุนแล้วครับนะครับ แต่ปลายหางปิ่มน้ำเกินนะครับ เล่นแล้วครับ ขยับอยู่ที่ นิดเดียวปลายหางทุ่นขยับนิดนึงครับ ฮึบฮึบขยมขยม ถอนถอนถอนโอ้โห เฮ้ย ยึกแล้วครับเมื่อกี้ยึกแล้วครับยึกยักครับยึกยัก รอจังหวะดีๆครับเฮ้ย อืมกะจะวัดแล้วครับเมื่อกี้ ขออีกทีครับขออีกทีครับ โดน ตะเพียนครับ ร้องเพราะนะครับนก ห่างจุดเดิมแค่นิดเดียวนะครับ ก็ต่างกันสองข้อสีครับ ลงปุ๊บเล่นเลยครับ รอบนี้ ครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ ตึกตึกครับ ตึกตึก อุ้ย นี่ตอดแรงครับ ทุ่นจมครับ แต่ตอดอยู่ที่นะครับ ตึกตึกตึก ถ้าขยับอีกทีเดี๋ยวสับเลยครับ โดน โอ้ ตัวสวยครับตัวนี้ กินแบบค่อยๆไหลลงนะครับ นี่ ตัวสวยครับ ตะเพียน ลุยต่อครับ ช่วงรอปลาครับ <laughs> รอปลากินครับ คนกินก่อนครับ บวชฟักทองครับ เพิ่มพลังงานนะครับ อืม เน้นๆครับ อืม ของโปรดเลยครับฟักทอง อืม <laughs> ปลาแอบมาตอนคนกินครับ เริ่มร้อนแล้วครับ สิบเอ็ดโมงแล้วครับ อืม โดนตะเพียน น่าจะถึง <coughs> เวลาที่เราจะต้องกลับแล้วครับแล้วนะครับ ก็วันนี้นั่งมาสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ สามสี่ชั่วโมงมาเช้านะลงเบ็ด เจ็ดโมงกว่านะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วครับ ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ มาลองนั่งหมายใหม่ดูนะครับ น้ำเพิ่งขึ้นมาท่วมหญ้าชายน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานเลยแล้วกันนะครับนะนะแดดเริ่มร้อนแล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น เป็นปลาตะเพียนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แทบจะทั้งหมดนะครับ เป็นปลาตะเพียนล้วนๆนะครับ ก็มีปลาหมอปนมาสองตัวนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าพอมีแต้มบ้างครับผม กับหมายธรรมชาตินะครับ เปิดหมายใหม่ <laughs> มีเรือคุณลุงลงข่ายผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ ตรงนั้นก็มีน้ำมาลงข่ายใกล้ๆเราก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผม ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับท่านที่รับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
นะครับ เดี๋ยวเรา เอาปลาให้พี่คนที่ลงขายดีกว่าครับ ผมไม่เอากลับนะครับนะ ไม่พอกินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไป สวัสดีกว่านะครับ เอาปลาให้เขาก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับเอาปลาให้พี่เข้าไปแล้ว เข้ามากับแฟนครับมาปิกนิก แบ่งๆกันครับ ต่อไปเราก็กินไม่หมดอยู่ดีครับ เราก็ไม่ได้กินไม่ได้ทำกินหรอกครับ โอเค กลับแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ NAVA CHANNEL ไปแล้วครับผม